ถ้าเราทำบุญแล้วไม่ปลื้มก็ ขาดทุนนะขาดทุน บุญนี่ต้องทำบ่อยๆต้องทำให้ได้ตลอดเวลาเลยเพราะเราใช้ บุญเก่า ตลอดเวลาเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อเลยแค่เรายกแปรงหวีผมเราใช้บุญไปแล้วเนาะเอาบางทีเรานึกไม่ถึงถ้าหมดบุญก็ หมดลมก็หมดสิทธิ์กระพริบตาหมดสิทธิ์หวีผมถ้าเราไม่คิดไม่แปลก ยิ่งคิดยิ่งมหัศจรรย์เดียวทุกย่างก้าวที่เรามานั่งเราใช้บุญตลอดเวลา เราจะมองเห็นตอนใช้เงินใช้ทรัพย์แต่ตอนไม่ได้ใช้ทรัพย์เราก็ใช้บุญตลอดเนาะใช้ทรัพย์ก็ใช้บุญ ไม่ใช้ทรัพย์ก็ต้องใช้บุญตลอดบุญใช้ไปก็มีวันหมดไป เนี่ยหมดบุญก็ หมดลมหายใจหมดลมหายใจก็หมดสิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างในการครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเราต้องสั่งสมบุญกันทุกวัน ต้องทำบ่อยๆเห็นไหม